ทำกับข้าว
ทำกับข้าว ทำกับข้าวช่วยยายใช่ไหม
ใช่
นี่ใส่มะเขือมะเขือด้วยอ่ะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศโอ้ยายไม่รู้เรื่องเลยมะเขือเทศ
ครูครูคิดว่าว่าอะไรมีหางหนูพูดกับครูว่าอันนั้นไม่ใช่นางเงือก
ไม่ใช่นางเงือกใช่ไหมอันนั้น เอาตามไปนี่ใส่ปลาร้า
ใช่เนี่ย ปลาร้าไม่ใช่ปลาแดกเหรอ
ไม่ไม่ใช่ปลาแดกอันนี้ปลาร้านะครับ ไม่เกี่ยวกับตราปลาร้านะ ใส่ปลาร้าแล้วใส่ผงนัวนิดหน่อย
โอเคเพื่อความแซ่บ
เพื่อความแซ่บอ่าใส่ผงนัวนิดหน่อย เอาให้ลูกช่วยทำให้กินเอา เอาใส่ผงนัวนิดหน่อยแล้วใส่เส้นมะละกอลง เอาใส่เส้นมะละกอลง
อุ้ยน่ากิน
น่ากินใช่ไหม
ใช่ ทำให้ละเอียดเลย
ทำให้ละเอียดไปโรงเรียนครูบอกทำไง
บอกว่าต้องทำช่วยงานบ้านพ่อแม่
ต้องช่วยงานบ้านพ่อแม่ใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ช่วยแล้วพ่อแม่ไม่รัก
โอ้ถ้าไม่ช่วยแล้วพ่อแม่ไม่รักใช่ไหมเอาโอเคต้องช่วยแม่นะเอาตำแรงๆเลยจะได้กินด้วยกัน
โอ้ยปาก
จะโอเคไหมล่ะเนี่ยโอเคไหม
โอเค
โอ้โอเคไหมเนี่ย
แต่ไม่เป็น
จะได้กินไหมเนี่ย
ได้กิน
โอ้คุณครูบอกว่ายังไงนะไปโรงเรียน
ให้ทำงานบ้านด้วยเอง
ให้ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านใช่ไหม
แต่ไม่เป็น
โอ้โอเคอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเสร็จแล้วนะคะ